รู้เท่าทันเศรษฐกิจเกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัว ติดตามเรื่องเด่นเปิดประเด็นสำคัญ ในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมือง วันอังคารดำเนินรายการโดยประวินมัยบ่ายคล้อย
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องผลกระทบของโควิด -19 ที่มีต่อธุรกิจสายการบินนะคะ ตั้งแต่โควิด -19 ระบาดปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยสายการบินหลายสายทั่วโลกเลยค่ะคุณผู้ฟังที่ได้รับผลกระทบต้องหยุดทำการบิน ต้องมีการเลิกจ้างพนักงานนะคะคำถามสำคัญก็คือธุรกิจสายการบินเนี่ยจะฟื้นตัวได้อย่างไร จะผ่านวิกฤตโควิด -19 นี้ไปได้อย่างไรนะคะ วันนี้เราคุยกันกับนักวิชาการนโยบายด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ของ TDRI ดร.สลินทร์ ทองมีนสุขนะคะ ดร.สลินทร์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถ้าประเมินถึงภาพรวมตอนนี้เนี่ยค่ะ ธุรกิจสายการบิน ทั้งสายการบินทั่วโลกเลย แล้วก็สายการบินของไทยเนี่ย ได้รับผลกระทบเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่านะคะ ธุรกิจการบินเนี่ยจริงๆมันเป็นธุรกิจที่มีการลงทุนสูง แล้วก็มีการแข่งขันสูงมากเป็นทุนเดิมตั้งแต่ก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด -19 แล้วอะค่ะทำให้เป็นธุรกิจที่มีกำไรหรือว่า
ค่ะ
margin เนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าสายการบินไหนที่เดิมสภาพทางการเงินเนี่ย ไม่ค่อยจะโอเคอยู่แล้วก่อนช่วงการระบาดค่ะ ก็จะลำบากมากเป็นพิเศษในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ เนื่องจากว่า demand ของการเดินทางเนี่ยเกิดการชะลอตัวค่ะ ส่งผลให้รายได้หายสายการบินหลายสายก็มีปัญหาเรื่อง cash flow นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เกิดมาจากที่พอมันมีการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยหลายประเทศก็ออกมาตรการการล็อกดาวน์หรือว่า travel restriction นะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อค่ะ ทีนี้
ค่ะ
สายการบินหลายสายทั่วโลกเลยค่ะ มันก็มีการยกเลิกเที่ยวบินในช่วงตั้งแต่เดือนมีนาถึงพฤษภาปีที่ผ่านมานะคะทำให้สายการบินเนี่ยหายไปเยอะแล้วก็มีการยกเลิกเที่ยวบินเนี่ยไป
อืม
80-90% เลยค่ะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าสู่ไทยเนี่ยก็หายไปเยอะด้วยค่ะ
ค่ะ
ส่วนของประเทศไทยเองค่ะ ก็ช่วงที่มีการระบาดหนักที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะทำให้ตอนนั้นต้องมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็มีการล็อกดาวน์การเดินทางนะคะ ซึ่งมีนาคมปี 63 เนี่ยมีปริมาณผู้โดยสารทั้งประเทศไทย ทั้งภายในแล้วก็ระหว่างประเทศรวมกันเนี่ยลดลงไปถึง 90.2% แล้วก็เดือนเมษาเนี่ยต่ำสุดเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปริมาณผู้โดยสารของ ที่เข้ามาประเทศไทยแล้วก็รวมถึงผู้โดยสารภายในประเทศเนี่ยลดไปถึง 99% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อมันมีการชะลอตัวของการเดินทางอย่างนี้เนี่ยสายการบินก็มีปัญหาเรื่องต้นทุน upfront ที่ยังคงต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่มีรายได้เข้ามา ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วอะค่าจ้างพนักงานของสายการบินหนึ่งๆเนี่ยคิดเป็นประมาณ 15-35% ของต้นทุนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังมี ค่าใช้จ่ายอื่นอีกที่ว่าแม้จะไม่มีการบินเนี่ย ก็ยังต้องจ่ายต่อไปเรื่อยๆอย่างเช่นพวกค่าจอดเครื่องบินค่าเช่าเครื่องบินเนี้ยค่ะ
ค่ะ
สายการบินก็เลยได้รับผลกระทบกันหนักมากนะคะจากการที่ไม่มีรายได้จากผู้โดยสารค่ะ
อืมค่ะตรงนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับวงการธุรกิจการบินนะคะคำถามที่หลายๆท่านอยากทราบเลยก็คือแนวโน้มเนี่ยจะกลับมาสู่ภาวะปกติเนี่ยค่ะมีการประเมินกันไหมคะว่าธุรกิจสายการบินจะกลับมาสู่ภาวะปกติได้นี่คือช่วงไหนอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าถามว่า มันจะกลับมาสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่นะคะจริงๆแล้วในระดับ
ค่ะ
global เนี่ยIATA เนี่ยค่ะก็ได้มีการประเมินผลกระทบจากโควิดต่อธุรกิจการบินทั่วโลกไว้แล้วค่ะว่าน่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติเท่ากับก่อนเวลาที่มีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยก็น่าจะประมาณปี 2566 ถึง 67 เลยนะคะก็คืออีก 2-3 ปีแล้วก็คาดว่าเที่ยวบินภายในประเทศเนี่ยจะกลับมาทำการบินได้เร็วกว่าระหว่างประเทศค่ะสำหรับ ระดับประเทศไทยเนี่ยค่ะก็คือต้องเท้าความว่าหลังการระบาดครั้งแรกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีการควบคุมการระบาดได้ดีระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ปริมาณการเดินทางสำหรับการเดินทางภายในประเทศเนี่ย หลังจากที่มีการระบาดครั้งแรกเนี่ยก็ค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นตามลำดับนะคะแต่ว่าพอมันมีการระบาดระลอก2ก็คือระลอกใหม่ในเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้ปริมาณการเดินทางเนี่ยเกิดการชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งดังนั้นสำหรับปี 64 นะคะก็คือคิดว่า ยังไงการบินเนี่ยก็ยังคงได้รับผลกระทบจากโควิดอยู่แต่ว่ามันก็คงจะมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมการระบาดของโรคได้ดีแล้วก็ไม่มีการระบาดรุนแรงครั้งใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วก็บวกกับก็ต้องมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเหมาะสมจากรัฐบาลนะคะอุตสาหกรรมก็น่าจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะคะก็คือถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เราดูประสบการณ์ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะจากประเทศจีนหรือว่าอเมริกาค่ะก็
อืม ค่ะ
จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นประเทศที่มันมีสัดส่วนของผู้โดยสารในประเทศสูงอ่ะก็คือจะส่งผลให้อุตสาหกรรมการบินสามารถ recover ได้เร็วกว่าด้วยนะคะซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยจริงๆก็โชคดีเพราะว่ามีส่วนแบ่งการตลาดอุตสาหกรรมการบินเนี่ยคล้ายๆกับ
อืม
จีนกับอเมริกาเลยเพราะว่าก็มี สัดส่วนของผู้โดยสารภายในประเทศค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะคะดังจะเห็นได้จากตอนที่เรามีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์อะค่ะตั้งแต่ เดือนตุลา63สำหรับการเดินทางข้ามจังหวัดนะคะตลาดการบินภายในประเทศเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นถึงประมาณ 36% นะคะก็เลยเมื่อเทียบกับจุดต่ำสุดในเดือนเมษายนที่กล่าวไปแล้วนะคะก็คือคิดว่าการฟื้นตัวอุตสาหกรรมการบินของไทยเนี่ยก็เลยน่าจะเป็นไปได้เร็วกว่าประเทศที่มีสัดส่วนของ ผู้โดยสารในประเทศต่ำอะค่ะ
อืมค่ะตรงนี้ก็เป็นความหวังนะคะว่าอุตสาหกรรมการบินในประเทศเนี่ยน่าจะฟื้นตัวก่อนแล้วปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของวัคซีนด้วยตอนนี้เนี่ยเท่าที่ติดตามดูเรื่องของสถานการณ์การฉีดวัคซีนทั่วโลกก็มีตัวเลขออกมาแล้วนะคะว่าพอมีการฉีดวัคซีนปุ๊บยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยเริ่มค่อยๆลดลงก็เป็นสัญญาณหนึ่งว่าเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวเรื่องของอุตสาหกรรมการบินก็น่าจะค่อยๆฟื้นแล้วก็มีการคุยกันไปถึงเรื่องของการเดินทางแล้วกับประเทศที่มีการฉีดวัคซีนหรือว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนในรูปแบบของวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยอยากให้ดร.สลินทร์ได้มองเรื่องของรูปแบบแล้วก็การจัดการวัคซีนพาสปอร์ตกับความหวังว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ธุรกิจการบินฟื้นตัวได้นะคะ
ค่ะก็ อย่างที่บอกว่าโควิดเนี่ยมันก็อาจจะอยู่กับเราไปอีก 2-3 ปีใช่ไหมคะแน่นอนว่าในมุมของสาธารณสุขเนี่ยมันก็ต้องมีการฉีดวัคซีนเพื่อลดการติดเชื้อแล้วก็สร้างภูมิต้านทานนะคะซึ่งก็เป็นข่าวดีที่เหมือนกับว่าวัคซีนเนี่ยจะมีผลตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีค่ะทีนี้เนื่องจากว่า
ค่ะ
ความสำเร็จของวัคซีนเนี่ยก็คือ international practice เนี่ยก็เริ่มมีการ ทำข้อเสนอว่าคนที่ฉีดวัคซีนหรือคนที่น่าจะมีภูมิเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ได้รับการต้อนรับผ่านระบบวัคซีนพาสปอร์ตนะคะดังที่ กล่าวไปนะคะทีนี้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักว่าวัคซีนพาสปอร์ตคืออะไรนะมันก็คือหลักฐานที่รับรองว่าคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 แล้วอะค่ะ จะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าคนที่ถือพาสปอร์ตเนี่ยไม่ติดโรคแล้วก็ไม่แพร่เชื้อในระดับหนึ่งนะซึ่งใน ปัจจุบันเนี่ยสหภาพยุโรปหรือว่า EU เนี่ยก็เริ่มมีแนวคิดที่จะเปิดพรมแดนระหว่างประเทศให้กับประชากร ในประเทศสมาชิกเนี่ยสามารถข้ามเขตแดนได้อย่างอิสระนะคะภายใต้วัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยค่ะแล้วก็ยังมีข้อตกลงนะคะระหว่างกรีซไซปรัสแล้วก็อิสราเอลนะคะซึ่ง ให้ประชากรเนี่ยระหว่าง3ประเทศเนี่ยสามารถเดินข้ามพรมแดนได้แค่พกวัคซีนพาสปอร์ตนะคะโดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้ขึ้นไปค่ะ
อืม
แต่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ย ก็คือยังไม่มีการอนุมัติการใช้นะคะเพราะว่าเหมือนกับเข้าใจว่ายังมีความกังวลของรัฐว่าวัคซีนเนี่ยมันจะ ได้ผลจริงไหมนะคะแต่ว่าก็เริ่มมีหลายหน่วยงานเข้ามาเสนอนะคะอย่างเช่นพวกท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็กลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวเอกชนที่อยากจะให้มีวัคซีนพาสปอร์ตเข้ามาแทนการกักตัวนะคะซึ่งทำให้ธุรกิจ ต่างๆของไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวหรือว่าการบินเนี่ยมันฟื้นตัวเร็วขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าไทยจะนำมาใช้เนี่ยก็หมายความว่ามันก็จะเป็นการเปิดให้มันก็อาจจะเป็นความหวังนะคะในการเปิดให้มีการเดินทางระหว่างประเทศได้ซึ่งมันก็หมายความว่าวัคซีนที่กำลัง roll out อยู่ทั่วโลกขนาดนี้ค่ะมันต้องมีผลสัมฤทธิ์ระดับหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันก็ยังไม่แน่ว่าวัคซีนที่ฉีดแล้วเนี่ยมันจะ สร้างภูมิคุ้มกันอยู่ไปได้นานขนาดไหนคะดังนั้นเนี่ยรัฐก็ต้องมีการติดตามประเมินผลตลอดเวลาเช่นกันนะคะ ก็คือสรุปก็คือมันก็เป็นเครื่องมือในการควบคุม การแพร่ระบาดอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่ทำให้เราเปิดประเทศได้เร็วขึ้นค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่านำมาใช้และประสบผลสำเร็จนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจของเราดำเนินต่อไปได้แล้วก็คนไม่ตกงานเพิ่มตรงนี้ก็จะคุ้มค่านะคะแต่ว่า อย่างที่บอกมันก็ต้องมี reservation ไว้ว่าวัคซีนมันก็ไม่ 100% แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามันมีสัดส่วนของคนที่ฉีดแล้วก็ได้มีภูมิคุ้มกันเยอะอะค่ะมันก็คุ้มค่าค่ะกับ ความเศรษฐกิจที่มันจะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมเร็วขึ้นค่ะ
อืมค่ะตรงนี้ก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วก็เห็นว่ามีหน่วยงานอย่างกระทรวงการท่องเที่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขก็เริ่มมีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะมีความเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าจะมีวัคซีนพาสปอร์ตออกมาใช้รูปแบบนี่เขาจะทำยังไงคะเช่นวัคซีนพาสปอร์ตนี่จะเป็นเอกสารที่ให้คนที่ฉีดวัคซีนไปได้ถือติดตัวไปแบบนี้เหรอคะ
อันนี้เรื่องรูปแบบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ ค่ะเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นเอกสารก็ได้แต่ว่าตอนนี้ค่ะ IATA ค่ะก็คือเริ่มมีการนำแบบ Digital Vaccine Passport มาใช้ก็คือเหมือนกับว่า develop mobile application ขึ้นมาค่ะให้ผู้เดินทาง
อืม
ลงทะเบียนนะคะว่า ยืนยันว่ามีการฉีดวัคซีนแล้วนะหลังจากนั้นก็คือจะได้รับสิทธิ์ในการไม่ต้องไปตรวจเพิ่มก่อนขึ้นเครื่องไม่ต้องมีเอกสาร
ค่ะ
Fit to Fly อะไรเงี้ยค่ะก็คือเริ่มมีการ IATA ก็เริ่มมีการสร้างแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะคะซึ่งขณะนี้ก็มี 42 สายการบินนะคะ ได้ตกลงเข้าร่วมแล้วค่ะซึ่งสายการบินที่ตกลงเข้าร่วมเนี่ยก็รวมถึงการบินไทยไทยสมายด้วยค่ะซึ่งจะเริ่มในประมาณเดือนมีนาคมนี้นะคะแล้วก็น่าจะเห็นกลุ่มนักเดินทางกลุ่มนักธุรกิจเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใช้ตัวแอปพลิเคชันนี้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมค่ะอันนี้คือรูปแบบของวัคซีนพาสปอร์ตนะคะบ้านเรานี่ก็เดี๋ยวรอความชัดเจนนะคะว่าแนวทางนี้เนี่ยจะสามารถนำมาใช้ได้เมื่อไหร่ก็ต้องรอหลังจากที่มีการประเมินผลการฉีดวัคซีนไปได้สักระยะหนึ่งก่อนนะคะอันนี้เรื่องของวัคซีนพาสปอร์ตกับอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโควิด Travel Pass อันนี้นี่จะคล้ายๆกันไหมคะ
โควิด Travel Pass ก็คือ IATA Travel Pass ที่กล่าวไปแล้วใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือตัว IATA Travel Pass ที่จะเอาไว้ใช้เดินทางได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องของแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นกับเรื่องของการทำให้ธุรกิจสายการบินเนี่ยฟื้นตัวนะคะทีนี้ในยุคหลังโควิด
ใช่ค่ะ
-19 เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของ New Normal ที่จะเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้ต่อไป การปรับตัวของธุรกิจการบินในช่วงที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ยในอนาคตจะเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
อืมค่ะสำหรับอนาคตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือปัจจุบัน industry เนี่ยค่ะก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้อยู่รอดในสถานการณ์อย่างนี้ได้อยู่แล้วนะคะก็อย่างเช่น สายการบินเนี่ยก็มีความพยายามในการเพิ่มสภาพคล่องให้ตัวเองตลอดเวลานะคะอย่างเช่น สายการบินที่ค่อนข้างจะมีสถานะทางการเงินที่โอเคค่ะก็สามารถระดมทุนได้ด้วยตัวเองนะคะอย่างเช่นสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่มีการเพิ่มทุน3,400,000 บาทเนี่ยผ่านการออกหุ้นนะคะ ผ่านการออกหุ้นกู้ค่ะแต่ว่าสายการบินบางสายเนี่ยก็ใช้วิธีการควบรวมแล้วก็ซื้อกิจการค่ะอย่างเช่นของเกาหลีเนี่ยที่ Korean Air เนี่ยได้ take over Asiana นะคะซึ่งผลของการ take over เนี่ยก็เป็นการขยายส่วนแบ่งของตลาดทำให้ส่วนแบ่งของตลาดในประเทศเกาหลีใต้สำหรับ domestic flight เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 70% ขณะที่ส่วนแบ่งตลาด international flight เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 50% นะคะก็อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ธุรกิจสายการบินเนี่ยเขาทำเพื่อความอยู่รอดนะคะสำหรับ อย่างอื่นเนี่ยก็คือก็มีความพยายามในการที่จะนำเครื่องบินมาใช้เพื่อกิจการอื่นทดแทนนะคะในระหว่างที่ผู้โดยสารยังมีจำนวนไม่มากค่ะอย่างเช่นก็มีการนำเครื่องบินมาใช้ในการขนส่งสินค้านะคะอย่างเช่นแบบบางสายการบินเนี่ยก็ ถอดที่นั่งผู้โดยสารออกเลยนะเพื่อเพิ่มพื้นที่ระหว่างสินค้านะคะอย่างเช่น American Airlines หรือว่า Finnair นะคะแล้วก็ อย่างประเทศไทยเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการพยายามเสริมสภาพคล่องโดยการขายบัตรโดยสารล่วงหน้าค่ะอย่างเช่นนกแอร์เนี่ยก็มีการจัดแคมเปญซื้อก่อนบินทีหลังก็คือซื้อ voucher ก่อน
อืม
เพื่อนำไปใช้ทีหลังเนี่ยค่ะก็ทำให้สายการบินเนี่ยมี cash flow มากขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
อย่าง Air Asia เนี่ยก็มีการเปิดขายบัตรโดยสารล่วงหน้าค่ะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การปรับตัวของสายการบินที่สำคัญนะคะทางด้านการเงินค่ะแต่ว่า มีอีกเรื่องนึงที่อันนี้อยากจะพูดถึงนะคะก็คือเรื่อง การดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารจากโควิดเนี่ย แม้ว่ามันจะมีการนำวัคซีนพาสปอร์ตเข้ามาใช้แล้วนะคะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ยังไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับ พาสปอร์ตวัคซีนใช่ไหมคะมันก็เลยต้องมีการดูแลควบคุม
ค่ะ
มาตรการแพร่ระบาดเนี่ยยังไงก็ต้องมีต่อไปอีกสักระยะค่ะซึ่ง ถ้าเกิดว่า มันยังมีอยู่ต่อไปเนี่ย จริงๆก็จะลำบากสายการบิน low cost นิดนึงค่ะเพราะว่า เครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยก็คือยังจะต้องทำมาตรการ social distancing อยู่เพื่อให้รายได้มันเท่าเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยค่าตั๋วเครื่องบินก็อาจจะแพงขึ้น low cost ก็จะอยู่ยากขึ้นนิดนึงค่ะแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเหมือนกับว่าน่าสนใจว่าก่อนที่ มีการโควิด ระบาดของโควิดเนี่ยค่ะ สนามบินเนี่ยมีความแออัดค่อนข้างมากนะคะ
อืม
โลก New Normal เนี่ยจะกลับไปสู่เลเวลเดิมความแออัดเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยก็คือในเครื่องบินเนี่ยมีการจำกัดจำนวนผู้โดยสารทำให้เครื่องบินมันไม่แน่นใช่ไหมคะแต่ว่าสายการบินเนี่ย มันมีเคสที่มีการติดเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยสายการบินก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ต้องมีการ observe เรื่อง social distance หรือว่าทำพวก sanitation นะคะเพราะว่าสนามบินเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงหรือว่าอาจจะเสี่ยงมากกว่าเครื่องบินด้วยนะคะเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมีการพิสูจน์แล้วว่ามี air flow ค่อนข้างดีทำให้การติดเชื้อเนี่ยเป็นไปได้ยากแต่ว่าสนามบินพวก ตัว gate ที่นั่งรอ แล้วก็ shuttle bus ที่เวลาพาคนไปส่งที่ gate เนี่ยค่ะมันก็มีความแออัดค่อนข้างมากนะคะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้อง address ถ้าเกิดว่าจะต้องการให้มีการเปิดการเดินทางเพิ่มมากขึ้นซึ่งมันก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจกับผู้โดยสารด้วยให้อยากกลับมาเดินทางทางอากาศค่ะ
ค่ะ อืมค่ะตรงนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวของสายการบินไหนหรือว่าสนามบินไหนที่เขาทำไปแล้วพอจะเป็นตัวอย่างไหมคะ
หมายถึงด้าน
เรื่องของการจัด
ไหนคะ
Facilitator ต่างๆซึ่งเรื่องของการอำนวยความสะดวกที่เป็นเรื่องของความสะอาดเรื่องของการทำให้ผู้โดยสารมีความมั่นใจมากขึ้นน่ะค่ะ
อ๋อจริงๆคือสายการบินทุกอย่างเนี่ยก็คือแบบ ก็คือมีการทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้
อืม
แอร์สจ๊วตเนี่ยมีเครื่องป้องกันมีการเพิ่มสูดแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะมีกระบวนการในการติดตามผู้โดยสารนะคะซึ่ง ก็คือทำกันมาตั้งแต่ตอนช่วงระบาดหนักๆนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันก็ต้องมีไปอีกสักระยะหนึ่งน่าจะอีกประมาณ 2-3 ปีค่ะซึ่งก็จะเป็น ต้นทุนที่เพิ่มเติมแต่ว่าก็คือก็คงจะต้องมีการจัดทำค่ะ
อืมค่ะตรงนี้ก็ทำให้ต้นทุนของสายการบินเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างนี้เนี่ยค่ะเรื่องของการช่วยเหลือธุรกิจสายการบินของภาครัฐเนี่ยในต่างประเทศเขามีการให้ความช่วยเหลือกันยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะก็รัฐบาลหลายๆประเทศนะคะก็มีการให้ความช่วยเหลือธุรกิจสายการบินในรูปแบบต่างๆนะคะโดยที่มีความพยายามในการลดต้นทุนด้าน operation ของสายการบินนะคะอย่างเช่น ช่วยเหลือในการลดค่าธรรมเนียมธุรกิจการบินอย่างเช่นค่าจอดค่าบริการทางอากาศอะไรเงี้ยค่ะหรือว่า มีการลดภาษีเครื่องบินภาษีสนามบินให้นะคะอย่างเช่นสิงคโปร์หรือออสเตรเลียอะไรเงี้ยค่ะส่วน ที่น่าสนใจนะคะก็คือสหรัฐเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลืออุตสาหกรรมการบินโดยเฉพาะเลยนะคะถึง 25,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่ว่า มีเงื่อนไขค่ะว่าเนี่ยช่วยเหลือก็จริงแต่ว่าสายการบินที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยต้องห้ามปลดพนักงานจนถึงระยะเวลาที่เขากำหนดนะคะซึ่งมันก็น่าสนใจว่าเป็นนอกจากจะเป็นความพยายามในการช่วยเหลืออุตสาหกรรมนี้โดยเฉพาะแล้วค่ะก็ยังเป็นความพยายามของรัฐบาลสหรัฐในการรักษาอัตราการจ้างงานในอุตสาหกรรมนี้ไว้ด้วยค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือความพยายามของรัฐบาลที่จะประคับประคองธุรกิจสายการบินให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้นะคะทีนี้มาดูบทเรียนจากต่างประเทศมาสู่บ้านเราเนี่ยค่ะรัฐบาลไทยมีมาตรการอะไรไปแล้วบ้างหรือเปล่าสำหรับการช่วยเหลือธุรกิจสายการบินนะคะ
ค่ะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะก็อย่างภาครัฐ ตัวทท.เนี่ยค่ะก็คือมีการออกมาตรการช่วยเหลือธุรกิจการบินมาแล้วบางส่วนนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะโดยจุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือการลดคอส ค่าใช้จ่ายของสายการบินนะคะอย่างเช่นพวกการลดค่าบริการ ในการขึ้นลงของเครื่องบินหรือว่าการลดค่าจอดเครื่องบิน ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันหรือว่าแม้แต่ลดค่าเช่าออฟฟิศนะคะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีข้อสังเกตว่ายังไม่มีการให้ความช่วยเหลือบุคลากรทางการบินว่าถ้าเกิดว่ามีการถูกเลิกจ้างแล้วจะทำยังไงนะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสายการบินหลายสายเนี่ยได้มีการเลิกจ้างพนักงานบางส่วนไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง
อืม
ตรงนี้ก็ เป็นประเด็นที่คิดว่ารัฐเนี่ยควรจะนำมาคิดต่อเพื่อหามาตรการที่เหมาะสมต่อไปค่ะเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมการบินเนี่ยก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยได้มีการสร้างงานถึงประมาณ 4.3 ล้านงานในประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะซึ่ง ไอ้ 4.3 ล้านงานเนี่ยก็คือรวมถึงทั้งธุรกิจต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำของธุรกิจการบินด้วยอย่างเช่นพวก supply chain ผู้ผลิตเครื่องบินธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยค่ะซึ่ง sector เหล่านี้จริงๆเป็นสัดส่วนสำคัญของ GDP ของประเทศด้วยซึ่งหากธุรกิจการบินเนี่ยกระทบเนี่ยมันก็จะกระทบไปหมดเลยค่ะ
ค่ะตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ต้องโฟกัสเลยแล้วก็ต้องมีมาตรการที่ชัดเจนออกมาสำหรับจะช่วยธุรกิจสายการบินด้วยหลังจากนี้เนี่ยมีข้อเสนอแนะอะไรที่ภาครัฐควรจะทำอีกบ้างไหมคะสำหรับการช่วยฟื้นธุรกิจสายการบินนะคะ
ค่ะก็คิดว่าจริงๆถ้าวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยใช้ได้ประสบผลสำเร็จโดยเร็วอะค่ะก็คือก็น่าจะทำให้ธุรกิจการบินเนี่ยสามารถฟื้นได้เร็วขึ้นเลยค่ะแล้วก็สิ่งที่รัฐควรจะคิดต่อไปนะคะถ้าเกิดว่ามีการเอาวัคซีนพาสปอร์ตมาใช้ค่ะเข้ามา ในการเปิดประเทศให้เร็วขึ้นเนี่ยการกำหนดวัคซีนพาสปอร์ตหรือว่าการกำหนดให้มีโควิด test ก่อนเดินทางเนี่ยรัฐก็น่าจะต้องเริ่มคิดว่าควรจะมีกฎหมายอะไรรองรับนะคะเพราะว่าปัจจุบันก็อาจจะบอกได้ว่าเราอยู่ในภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินนะคะแต่ว่ามันก็คงไม่ดีนักถ้าเกิดว่าเราจะต้องอยู่ ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินไปอีก 2-3 ปีเลย ดังนั้นเนี่ย รัฐก็น่าจะต้องคิดต่อไปว่าถ้าเกิดว่ามีการยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วอ่ะมันจะมีเครื่องมือทางกฎหมายอะไรที่สำคัญที่จะเข้ามาทดแทนกฎหมายที่ออกภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินนะคะเพื่อที่จะ embed เรื่องวัคซีนพาสปอร์ตหรือว่าการที่บังคับให้คนตรวจโควิดก่อนเดินทางเข้าสู่ประเทศเนี่ยต้องใช้กฎหมายอะไรทำภายใต้กฎหมายอะไรนะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถอยู่กับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ตลอดไปค่ะ
อืมค่ะตรงนี้นี่ก็คือบรรยากาศด้วยนะคะแล้วก็มาตรการแนวทางต่างๆที่รัฐควรจะต้องมีความชัดเจนสำหรับช่วยเรื่องธุรกิจสายการบินด้วยนะคะก็เรียกได้ว่ามีหลายๆแนวทางเลยแล้วก็เป็นความหวังด้วยนะคะว่าธุรกิจสายการบินเนี่ยจะผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปได้แล้วก็ฟื้นตัวกลับมาสู่สภาพเดิมเนี่ยคงต้องค่อยๆทำกันไปทีละเล็กละน้อยนะคะเพราะว่าคงจะใช้เวลาหลายปีเหมือนกันโควิด -19 ก็ยังอยู่กับเราไปอีกนานในช่วงท้ายนี้มีคำแนะนำอะไรไหมคะสำหรับผู้ที่อยู่ใน ธุรกิจสายการบินเนี่ยเขาควรจะต้องมีการปรับอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คำแนะนำเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะก็คือสายการบินเนี่ยจริงๆก็คือน่าจะต้องปรับตัวให้เข้ากับยุค New Normal นะคะอย่างเช่นการจองตั๋วออนไลน์หรือว่าการเช็คอินออนไลน์เนี่ยก็คือน่าจะเป็นnew normal แล้วก็ใช้ไปตลอดเลยนะคะนอกจากนั้นก็คืออย่างเช่นเห็นบางสายการบินเนี่ยคือก็เริ่มมีการให้พิมพ์แท็กกระเป๋าเองเอาผู้โดยสารมาติดเอง แล้วก็
อืม
อันนี้ก็คือน่าจะยังคงมีการใช้อยู่ตลอดแล้วก็อาจจะปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการงดจำหน่ายอาหารบนเครื่องเพื่อที่จะลดการถอดหน้ากากนะคะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องยังทำอยู่ในอีก 2-3 ปีค่ะแต่ว่า สิ่งที่สายการบินเนี่ยน่าจะต้องทำ ก็คือการทำให้ผู้โดยสารเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวสายการบินมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความกล้าที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินค่ะเพราะว่าสถานการณ์อะไรมันก็ไม่แน่นอนเปลี่ยนตลอดเวลานะคะอยู่ๆบางทีก็อาจจะมีการระบาดครั้งใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นเรื่องของการจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันก็อาจจะมีควรจะทำให้มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นอย่างเช่น
ค่ะ
การเลื่อนตั๋วเนี่ยก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้น หรือว่า สามารถเลื่อนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งหรือว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่ ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยเกิดความมั่นใจแล้วก็กลับมาใช้บริการของการเดินทางทางอากาศค่ะ
อืมค่ะตรงนี้นี่ก็คือในฝั่งของผู้ที่ประกอบธุรกิจนะคะแต่ว่าในฝั่งของผู้บริโภคเองก็ต้องปรับตัวด้วยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของค่าโดยสารน่าจะแพงขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมาเพราะว่าสายการบินก็มีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะเรื่อง social distancing ดังที่บอกไปว่าlow
ค่ะ
cost ก็น่าจะหายากแล้วค่ะเพราะว่า ต้นทุนก็เพิ่มแถมจุคนได้น้อยลงอีกนะคะเครื่องบิน
อืม
ทั้งที่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งถือว่าตรงนี้เนี่ยผู้โดยสารก็ต้องวางแผนการเดินทางแล้วก็เตรียมความพร้อมปรับตัวกับการเดินทางกันให้ดีด้วยนะคะก็ต้องคิดหลายอย่างทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องต้นทุนเรื่องของค่าใช้จ่ายในการโดยสารเครื่องบินด้วยนะคะแต่ก็เป็นความหวังนะคะว่าธุรกิจสายการบินเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ดียิ่งขึ้นหลังจากที่มีวัคซีนมาแล้วด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะดร.สลินทร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากดร.สลินธร
ค่ะ
ทองมีนสุขนะคะ นักวิชาการนโยบายด้านการขนส่งและโลจิสติกส์จาก TDRI ค่ะ สำหรับภาพรวมสถานการณ์ของธุรกิจสายการบิน จะผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ได้อย่างไรนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ และวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ และเราเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ